สวัสดีจ้าทุกคนสำหรับคลิปนี้เราจะทำช่องสำหรับรายงานประวัติการเข้าออกห้องเสียงนั่นเอง ปกติแล้วเวลาเราเข้าออกห้องแบบนี้ เราจะไม่รู้ว่าใครเข้าใครออก แต่ว่าเราสามารถใช้บอทมาทำการแสดงผลตรงนี้ได้ ส่วนวิธีการทำนั้นเป็นยังไงเรามาดูกัน โดยเราจะใช้เป็นบอทตัวนี้ในการทำก่อนที่เราจะทำเราก็สร้างห้องขึ้นมาห้องหนึ่งก่อน สร้างช่องใหม่เราจะขอสร้างเป็นช่องประวัติห้องเสียง เมื่อสร้างเสร็จแล้ว เราก็ไปเชิญบอทเข้ามาเลย หรือว่าจะเชิญบอทเข้ามาก่อนก็ได้เช่นกัน กดตรงนี้ หลังจากนั้นเสร็จแล้วให้เราทำการเลือกเซิร์ฟเวอร์ของเราที่มีชื่อตรงนี้ เราก็เลือกเรียบร้อยแล้วตรงนี้ กดไปต่อ ในหน้านี้เราไม่จำเป็นต้องแก้ไขอะไรก็ได้ หรือว่าถ้าหากท่านใดที่ต้องการความปลอดภัยที่มากขึ้น เราก็เลือกเฉพาะอนุญาตอันที่ต้องการให้บอททำงานเท่านั้นก็ได้ ถ้าหากต้องการให้บอททำงานได้เต็มประสิทธิภาพ เราก็เลือกทั้งหมดเลย แล้วก็กดอนุญาต ยืนยันความเป็นมนุษย์ เสร็จแล้วเราก็กลับไปดูที่เซิร์ฟเวอร์ของเราก็จะเห็นว่าตอนนี้บอทเข้ามาเรียบร้อยแล้ว แล้วขั้นตอนการทำทำอย่างไร กลับมาที่เว็บไซต์ กดล็อกอิน กดอนุญาต เลือกเซิร์ฟเวอร์ของเรา เสร็จแล้ว ไปที่ Logging เลือก Voice Log Channel เลือกไปที่ประวัติห้องเสียง เลื่อนลงมาหา Voice Event กดติ๊กทุกอย่าง กด Confirm เรียบร้อย กลับมาดูที่เซิร์ฟเวอร์ของเรา มาลองดูกันเลย ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วว่า คนนี้เข้าสู่ห้องช่องเสียงสอง เราจะย้ายไปห้องข้างบน อ่า ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วว่าเราได้ทำการเปลี่ยนช่อง มาเราจะช่อง ตอนนี้ก็ขึ้นบอกแล้วว่าเราออกจากช่องนี้เวลานี้เวลานี้ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเราก็สามารถใช้งานได้เรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงกันบ้าง ง่ายไหมเอ่ยสำหรับวิธีการทำก็มีเพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ